ความสุขที่แท้จริง หน้าตาของมันเป็นอย่างไร ผมเดาว่าคงไม่มีใครที่สามารถนิยามมันในรูปแบบที่เป็นสากลที่ทุกคนเห็นพ้องว่าสิ่งนี้เนี่ยแหละคือความสุข ความสุขของคนเราแต่ละคนมันแตกต่างกันไปครับ แต่นั่นมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะประเด็นที่สำคัญจริงๆคือ เราจะค้นพบความสุขในแบบของตัวเราเองได้อย่างไร ซึ่งมันดูเหมือนจะเป็นคำถามที่ยากนะครับ แต่คำตอบของมันกลับเรียบง่ายมาก คำตอบของคำถามที่ว่าเราจะค้นพบความสุขในแบบของตัวเราเองได้ยังไง ก็คือเราแค่ต้องรักตัวเองครับ ถ้าเกิดเรารักตัวเอง เราจะค้นพบความสุขในรูปแบบของตัวเราเอง กับอีกหนึ่งคำถามครับที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือที่ผ่านมาเรารักตัวเองมากพอหรือยัง เราได้ใส่ใจตัวเองขนาดไหน ในหลายๆครั้งครับ เราทำอะไรต่อมีอะไรไปมากมาย แล้วก็บอกว่าเราทำเพื่อตัวเราเอง แต่แท้จริงแล้ว เราทำสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าเราแคร์สายตาคนอื่น เราอยากจะให้คนอื่นยอมรับ เราจึงละทิ้งชีวิตที่เราต้องการจริงๆ เพื่อไล่ตามบรรทัดฐานของสังคม เคยมีคนโพสต์ไว้นะครับว่า ถ้าขอให้คุณกล่าวถึงสิ่งที่คุณรัก ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคุณถึงจะกล่าวถึงตัวคุณเอง และมันจะยิ่งหนักกว่าเดิมครับ ถ้าเกิดผมขอให้คุณเอ่ยสิ่งที่คุณรักมากที่สุดมา 3 สิ่ง 80% ครับ ผมอาจจะพูดได้ว่า 90% เลยก็ได้ครับ ใน 3 สิ่งนั้นที่คุณเอ่ยมา มันจะไม่มีการเอ่ยถึงตัวคุณอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้ผมเองก็เป็นเช่นกัน แต่แล้วการรักตัวเองนั้นมันเกี่ยวกับการมีชีวิตที่เราต้องการอย่างไร ในวันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่ผมได้นำบทเรียนจากหนังสือ Good Vibe Good Life ของคุณเวสคิงมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในพอดแคสต์ episode นี้ ซึ่งแนวทางการสรุปหนังสือเล่มนี้ผมได้แบ่งออกมาเป็น 3 เฟสด้วยกัน เราจะมาเริ่มกันที่เฟสแรกครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่ากฎแห่งแรงดึงดูดหรือ The Law of Attaction ซึ่งสำหรับ Law of Attaction นะครับ จะประกอบไปด้วย 3 กฎเหล็กได้แก่ กฎข้อที่ 1 Like attracts like สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน ซึ่งกฎนี้ครับตรงตัวเลย กฎนี้บอกเอาไว้ว่าสิ่งที่มีความเหมือนกันหรือว่าคล้ายคลึงกันจะดึงดูดเข้าหากันเอง ยกตัวอย่างเช่น คนฉลาดก็จะดึงดูดคนฉลาดเข้ามาในชีวิต ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากเจอคนที่ดี เราจึงต้องทำตัวเราให้ดีซะก่อน ก่อนที่เราจะไปดึงดูดคนที่ดีเข้ามาในชีวิตของเราได้ ต่อไปจะเป็นกฎเหล็กข้อที่ 2 ของ Law of Attaction Nature abhors a vacuum ธรรมชาติรังเกียจสูญญากาศ สมองของคนเราครับมีพื้นที่จำกัด แต่เรากลับมักเสียพื้นที่ที่จำกัดนี้เนี่ยไปกับการคิดอะไรที่มันไร้สาระหรือคิดสิ่งที่มันไม่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของเราอยู่เสมอ ดังนั้นการที่เราสามารถกำจัดความคิดที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราได้เนี่ยจะช่วยให้เรามีพื้นที่ทางความคิดทำให้เราสามารถคิดสิ่งดีๆและสามารถดึงดูดสิ่งดีๆได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ต่อไปครับกฎเหล็กข้อที่ 3 The present is always perfect ปัจจุบันสมบูรณ์เสมอ ปัจจุบันครับ คือเราสามารถพัฒนาตัวเองในปัจจุบันได้เสมอ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตหรือรู้อนาคตล่วงหน้าได้ แม้ปัจจุบันในชีวิตเราจริงๆครับ ก็ยังจะไม่ได้มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ แต่เราก็ควรโฟกัสตรงที่การกระทำณปัจจุบันของเราให้มันดีที่สุดครับ เพราะถ้าเกิดว่ากันตามตรง ช่วงระยะเวลาที่เรามีจริงๆ ก็คือระยะเวลาณปัจจุบันนี้ อดีตมันผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้ อนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเราเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสกับการอยู่กับปัจจุบันครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนัก แต่มันคือช่วงระยะเวลาเดียวที่เรามี อันนั้นก็จะเป็น 3 กฎเหล็กของ The Law of Attaction หรือกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ ทีนี้เราจะมาดูทางฝั่งของกฎแห่งแรงสั่นสะเทือน หรือว่า Law of Vibration Law of Vibration มันคืออะไร สำหรับ Law of Vibration ครับ มันมีคำนิยามอยู่ว่าทุกอย่างในจักรวาลล้วนมีแรงสั่นสะเทือนเป็นของตัวเอง และทุกแรงสั่นสะเทือนก็จะมีความถี่ในตัวของมันเอง และสิ่งที่มีความถี่ของการสั่นสะเทือนที่ตรงกันย่อมดึงดูดเข้าหากันได้อย่างง่ายดาย นั่นหมายถึงถ้าเกิดคุณบ่มเพาะความคิด คำพูดและการกระทำ ทำให้ตัวเองเป็นคนที่คิดบวกพัฒนาตัวเอง หรือมองโลกในแง่ที่มันดีขึ้น มันก็จะส่งผลให้แรงสั่นสะเทือนนั้นส่งออกไปสู่ภายนอก และจะเรียกพลังบวกเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณสะสม vibe ของคุณให้มันสูงมากยิ่งขึ้นเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เกิดคุณอยากจะฟังวิทยุ สมมติว่าคุณอยากจะฟังรายการวิทยุสักรายการหนึ่ง คุณก็ต้องปรับจูนตัวรับสัญญาณให้มันตรงกับคลื่นความถี่ของสถานีที่คุณอยากจะฟัง ซึ่งชีวิตของเราก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ชีวิตที่ดี เราอยากได้ชีวิตที่เรามีความสุข เราก็ต้องปรับคลื่นความถี่ของเรา ให้มันอยู่ในระดับที่เราจะได้รับความสุขนั้น หรือก็คือเราต้องฝึกเป็นคนคิดบวก และพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีการดูว่าตอนนี้เราอยู่ในความถี่ใดเนี่ย คือการดูอารมณ์ของเราครับ เพราะว่าอารมณ์จะเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงพลังของเราได้อย่างแท้จริง หากเราใส่ใจกับอารมณ์ของตัวเอง เราจะเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของอารมณ์ของเรา ตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ เรากำลังโกรธอยู่หรือเปล่า เรากำลังหงุดหงิดอยู่หรือเปล่า หรือเรากำลังรู้สึกเศร้าลึกๆอยู่ในใจ ความรู้สึกข้างต้นครับ เป็นความรู้สึกที่จะมีแรงสั่นสะเทือนค่อนข้างต่ำ แล้วพอมันมีแรงสั่นสะเทือนต่ำ มันก็จะดึงดูดสิ่งที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำมา สังเกตไหมครับ เวลาท่านผู้ฟังรู้สึกโกรธ รู้สึกหงุดหงิด ท่านผู้ฟังมักจะชอบเดินไปเตะ ขอบโต๊ะหรือเดินไปนิ้วเท้าเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง แล้วมันก็จะทำให้ท่านยิ่งหงุดหงิดมากกว่าเดิม เนี่ยนะครับ การที่ vibe ที่มันต่ำดึงสิ่งที่มีความถี่ต่ำเข้ามาในชีวิตของเรา ซึ่งเรื่องของกฎมันก็จะมีประมาณนี้ เอาจริงๆเรื่องของกฎมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นครับ แต่ส่วนที่มันยากจริงๆ คือตรงนี้ต่างหาก เราจะมาเริ่มกันที่ตรงนี้ครับ ส่วนที่ยากที่สุดนั่นก็คือการรักตัวเองมันคืออะไร ในหนังสือ Good Vibe Good Life ครับ บอกไว้ว่าการรักตัวเองประกอบไปด้วย2อย่างครับ อย่างแรกก็คือการส่งเสริมการรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คือคุณต้องรักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไข โดยเน้นไปที่กรอบความคิดของเรา การรักตัวเองที่แท้จริงมันคือการพอใจในจุดที่คุณอยู่และในสิ่งที่คุณเป็น องค์ประกอบที่2ครับ ส่งเสริมการเติบโตโดยเน้นที่การลงมือทำ การที่เราพัฒนาตัวเอง การที่เราออกกำลังกายอ่านหนังสือ หรือการที่ทุกท่านมานั่งฟังพอดแคสต์อยู่ณตอนนี้ มันก็คือการพัฒนาตัวเองครับ ซึ่งการพัฒนาตัวเองมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรานั้นรักตัวเราเอง เพราะการทำแบบนั้นครับ มันหมายความว่าตัวคุณน่ะตระหนักได้ว่าตัวเองสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า แล้วทุกท่านในตอนนี้ก็กำลังเอาตัวเองมาเรียนรู้มารับฟังข้อมูลเพื่อที่ท่านจะได้สามารถมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ ซึ่งนี่มันเป็นการแสดงออกถึงการรักตัวเองครับ ซึ่งถ้าเกิดให้ผมพูดขยายความของคำว่าการรักตัวเองนะครับ การรักตัวเองมันก็ง่ายๆครับ คือหลายๆคนจะบอกว่ามันง่าย ก็คือคุณรักใครสักคน คุณรักเขาแบบไหน คุณปฏิบัติกับเขาแบบไหน คุณควรลองปฏิบัติกับตัวเองแบบที่คุณทำกับเขาบ้าง เช่น คู่รักของคุณครับ บางทีเขาอาจจะทำตัวงี่เง่าน่ารำคาญไปบ้าง แต่คุณก็ไม่ได้รักเขาน้อยลงเลย คุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น เรียนรู้ ปรับตัว และช่วยสนับสนุนอีกฝ่ายไปในทางที่ดี คุณไม่ได้ตัดสินเขาอย่างรุนแรง แต่พยายามทำความเข้าใจในความรู้สึกของเขา ให้อภัยเขา และคุณก็ยังอยากให้เขาเป็นเขาในแบบที่ดีที่สุดเพื่อตัวของเขาเอง ซึ่งมันฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ มันง่ายมากครับถ้าเกิดท่านเอาไปทำกับคนอื่น แต่มันจะยากมากๆถ้าเกิดท่านเอามาทำกับตัวเอง มันอาจจะมีก็ได้นะครับ คนที่สามารถทำแบบนี้กับตัวเองได้ แต่ส่วนตัวผมยังไม่สามารถทำแบบนี้กับตัวผมเองได้ เรียกว่าผมยังเป็นคนที่รักตัวเองไม่มากพอแล้วกัน สรุปการรักตัวเองนะครับ มันคือการทำสิ่งที่ผมบอกไว้ข้างต้นกับตัวเราเอง มันคือการเป็นตัวของตัวเอง การปลดปล่อยตัวเอง การปล่อยวาง การให้อภัยตัวเองบ้าง การรักตัวเอง การไม่โทษตัวเองมากจนเกินไป เมื่อคุณรักตัวเองเป็นครับ ชีวิตของคุณก็จะเริ่มรักคุณกลับเช่นกัน ในหนังสือครับ มีโค้ดอยู่โค้ดหนึ่งผมอยากจะเอามาอ่านให้ท่านผู้ฟังฟัง ซึ่งเป็นโค้ดที่ผมชอบมากในหนังสือเล่มนี้ ในหนังสือเล่มนี้ครับ เขียนเอาไว้ว่า คุณไม่ได้สำคัญกับคนอื่นตลอดเวลา นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องให้ความสำคัญกับตัวของคุณเอง เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างเป็นสุข ดูแลตัวเอง คิดเรื่องบวก และเป็นที่พึ่งให้กับตัวคุณเอง ความต้องการของคุณนั้นเป็นสิ่งสำคัญ จงเริ่มทำตามความต้องการของตัวคุณเอง ด้วยตัวคุณเอง อย่ารอคนอื่น มันคือการรักตัวเอง การทำเพื่อตัวเอง และการใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวของเราเองครับ แต่ก็ใช่อยู่ว่าการที่คุณใช้กฎ Law of Attaction Law of Vibration หรือการใช้กฎ Manifest จริงอยู่ครับว่าเรื่องเหล่านี้มันดี มันดีมากๆ แล้วทุกคนควรที่จะใช้ แต่อย่าลืมไปครับว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ ชีวิตของเรามักจะมีอุปสรรคอยู่เสมอ แต่ในบางครั้งครับ สิ่งที่ดีที่สุดมักจะเกิดขึ้นกับเรา ซึ่งเป็นผลมาจากประสบการณ์ที่เจ็บปวด ถ้าเกิดเราอยากมีชีวิตที่เราปรารถนาครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเลยก็คือเราต้องเผชิญหน้ากับช่วงเวลาขาลงของชีวิต เพื่อที่จะให้เกิดภูมิปัญญา เกิดความแข็งแกร่ง และเกิดความรู้ที่จำเป็นสำหรับช่วงเวลาขาขึ้นในชีวิตของเรา ชีวิตของคนเรามันมีขึ้นมีลงใช่ไหมครับท่านผู้ฟัง พอถึงช่วงขาขึ้นก็ขึ้นให้มันสุด พอถึงช่วงขาลงก็เรียนรู้ทุกอย่างกับมัน เพื่อที่จะใช้มันในการเติบโตต่อไป ชีวิตของคนเรามันไม่ได้อยู่กับที่ครับท่านผู้ฟัง ชีวิตของคนเราเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ทุกวินาทีที่ผ่านไปก็คือวินาทีที่ผ่านไปแล้ว ท่านไม่สามารถกู้อะไรกลับมาได้ เพราะฉะนั้นเวลาท่านเผชิญหน้ากับอุปสรรคหรือปัญหา สิ่งที่ท่านควรทำคือการเรียนรู้ การปล่อยวาง แล้วก็การเติบโตครับ คุณต้องเรียนรู้มัน ปล่อยวางมัน คุณจึงจะสามารถเติบโตได้ ทุกอย่างในชีวิตของเราครับ มันเชื่อมโยงกันไปหมด ถ้าเกิดคุณประสบพบกับเรื่องเศร้าในอดีต ลองคิดถึงสิ่งดีๆที่เพิ่งเกิดขึ้นในตอนนี้ดูครับ แล้วท่านจะเห็นว่าบางอย่าง บางครั้ง บางเรื่องมันก็เชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาด เหตุการณ์แรกได้สร้างทางเลือกที่แตกต่างออกไปให้กับเรา และนำเรามาพบเจอกับบางสิ่งบางอย่าง ณ ปัจจุบันอยู่เสมอ ทุกทางเลือกที่เราเลือกครับ มันจะนำเราไปสู่ทางเลือกอื่นๆอีกมากมายในชีวิตนับร้อยแปดพันเก้า ท่านไม่มีทางที่จะสามารถคาดเดาได้เลยว่าแต่ละทางเลือกจะพาท่านไปที่ไหนบ้าง ทางเลือกที่แตกต่างไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้ท่านต้องเผชิญกับวันรุ่งขึ้นที่แตกต่างจากเดิมไปโดยสิ้นเชิง ชีวิตจะทดสอบคุณอยู่เสมอครับ ก่อนที่จะมอบสิ่งดีๆให้แก่คุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือการสร้างทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง ในชีวิตของเราครับ อย่างที่ผมบอกไปคุณจะต้องเจอกับปัญหา คุณจะต้องเจอกับอุปสรรค บททดสอบต่างๆ แต่เมื่อท่านก้าวข้ามผ่านมันมาได้ครับ ทุกอย่างมันจะคุ้มค่าครับ ท่านจะได้รับชีวิตที่ท่านปรารถนาอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญคือท่านต้องไม่ยอมแพ้ครับ และก้าวต่อไป ถึงแม้ว่าท่านจะไม่รู้ว่าเส้นทางที่ท่านกำลังย่างก้าวเดินขึ้นไปนั้นเนี่ย มันจะพาท่านไปสู่จุดไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยครับ คือชีวิตของคนเราต้องก้าวไปข้างหน้าครับ ท่านไม่สามารถหยุดยืนอยู่กับที่ได้ ท่านจำเป็นต้องก้าวไปข้างหน้าสักก้าวหนึ่ง แล้วเส้นทางที่ท่านเลือก มันก็จะพาท่านไปสู่ที่ใดสักแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งไม่มีใครเคยไปมาก่อน มันจะเป็นที่ที่ท่านปรารถนาอยากที่จะไป แต่ระหว่างการเดินทางท่านอาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคนิดหน่อย แล้วก็อาจจะหลงทางบ้างเป็นบางครั้ง แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่สำคัญเลยครับ เพราะชีวิตของคนเรามันคือการเดินทาง การหลงทางก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีการของการเดินทาง หรือแม้กระทั่งการหยุดพักก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีของการเดินทาง สิ่งสำคัญคือไม่ว่ายังไงท่านก็ต้องก้าวต่อไปครับเผชิญหน้ากับปัญหาเผชิญหน้ากับอุปสรรค เพราะอย่างที่บอกไปครับ ชีวิตจะทดสอบเราก่อนเสมอ ก่อนที่มันจะมอบสิ่งที่ดีให้กับเรา หากเราอยากได้รับสิ่งที่ดี เราจำเป็นที่ต้องก้าวไปข้างหน้าครับ หากเราอยากมีชีวิตที่มีความสุข เราก็จำเป็นต้องก้าวไปข้างหน้าอีกเช่นกัน ซึ่งนั่นก็เป็นบทเรียนที่ผมถอดมาจากหนังสือ Good Vibe Good Life ของคุณเวสคิงนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับที่รับฟังกันมาถึงตรงนี้สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจหนังสือ Good Vibe Good Life ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ online shop เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่รับฟังกันมาถึงตรงนี้ อย่าลืมนะครับว่าท่านจำเป็นต้องก้าวไปข้างหน้า ถ้าเกิดท่านอยากมีชีวิตที่สมปรารถนา ท่านก็ต้องก้าวไปข้างหน้า หากท่านอยากมีชีวิตที่มีความสุข ท่านก็ต้องก้าวไปข้างหน้า และหากท่านอยากมีชีวิตที่เป็น the best version of yourself ท่านก็จำเป็นจะต้องก้าวไปข้างหน้าครับอ๋อแล้วถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ผมแนะนำให้ทุกท่านไป search ในช่องค้นหาของ YouTube ว่า Law of Vibration ของคุณ Nikola Tesla นะครับ ท่านผู้ฟังจะได้เรียนรู้และเจาะลึกไปกับกฎนี้ว่าเอ๊ะกฎเนี้ยมันทำงานยังไงกันแน่สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังมีวันที่สวยงามนะครับ